สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel หญิงพิชญ์พาเที่ยวค่ะ วันนี้หญิงพิชญ์อยู่ที่หาดวอนนภานะคะ ซึ่งเป็นตอนล่างของชายหาดบางแสนค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูนะคะว่าตรงนี้เขาได้ปรับภูมิทัศน์ใหม่แล้วนะคะ พื้นที่ตรงนี้จะสวยแค่ไหน เดี๋ยวตามหญิงพิชญ์ไปเลยค่ะตรงจุดนี้นะคะ ท้ายหาดวอนนะคะ ก็คือตรงสวนสาธารณะเนี่ย ก็จะมีตอนเช้าเนี่ยก็จะมีชาวประมงนะคะ แล้วก็ชาวบ้านนะคะนำอาหารทะเลสินค้าทะเลนะคะ ซึ่งจับมาสดๆเลยนะคะ จากเรือประมงเนี่ยค่ะ มาขายนักท่องเที่ยวนะคะ ก็เดี๋ยวหญิงพิชญ์จะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ว่ามีสินค้าอะไรบ้างค่ะ ตามหญิงพิชญ์ไปเลยค่ะที่บางแสนนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวไม่เคยขาดสายเลยนะคะ ก็ตอนเช้าเนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศอีกหนึ่งรูปแบบนะคะ แล้วตอนเย็นก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
แตงร้อนข้าวหลามหนมแตกป่ะจ๊ะ
จ้า
แตงร้อนไปทีร้อนๆเลยจ้า
อะไรไหมคะกุ้งไหม อะไรไหมคะร้อยเดียวค่ะปลาหมึกอะไรไหมคะร้อยทุกอย่าง
ไข่หมึกค่ะไม้ละ10 บาทเลยค่ะ
นี่ไข่หมึก
ไข่หมึกไม้10 บาทจ้าปลาหมึกย่าง
เอาไข่หมึกด้วยไหม เอาเขาถ้า4ไม้
ไข่หมึกไหมคะไม้ละ10เลยค่ะ
ออกหน่อยออกหน่อยออกจากเตาหน่อย
เออ5ไม้ เอา5ไม้ค่ะ
ราดน้ำจิ้มเลยไหมคะ
ราดน้ำจิ้มเลยไหมคะ ราดน้ำจิ้มเลย ค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปดู อย่างอื่นกันนะคะ
ดูก่อนได้อ่านป้ายได้เลยจ้า โอ้ยอย่างนั้นมีแค่กล่องเดียวบัว
ขอถ่ายเตาไอ้นี่
กำลังเดินเข้าไปใกล้แล้ว หอยหวาน หอยหวานย่างให้ฟรีเลย หอยหวานโลนึง ปูโลเท่าไหร่อ่ะ ปู300
ชุดละ50 บาทนะคะนึ่งใหม่ๆเลยนะคะ
ไม่มา อันนี้ปูอะไรอะคะ
ปูใบ
เอาไหมลองดูไหม เอาอะไรบ้างคะสแกนได้นะคะ
ปูเดี๋ยวนะคะ
60 บาทของจาน100มันปูนิ่มปูนิ่ม
เอาปูเนาะเอาปูค่ะ อันนี้ก็ได้ ค่ะ ซื้อตลอดทาง ช่วงเช้านะคะ ยังไม่ทันได้ไปไหนเลยนะ ก็ กุ้งหอยปูปลานะคะ มีครบทุกอย่าง ที่นี่นะคะก็ เพื่อนๆสามารถมาเลือกซื้อของทะเลสดๆได้เลยนะคะ แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์ก็จะคึกคักหน่อยค่ะ มี สินค้าหลากหลายให้เลือกเลยนะคะ
แบบรักหมาอะไรอย่างเงี้ยรักหมารักแมวนะเวลาไอ้ชาบูเห่าเขาได้ยินนะว่าเนี่ยใครมันไปละไปว่าไอ้ไปล้อหมาวะพ่อให้มันเห่า
กุ้งยังเดินอยู่เลย
ใครจะไปล้อ
นี่ไง
มันก็เห่ามันเอง
ปูนิ่มโอ้มีปลากระเบนด้วยใช่ไหม
ไอ้เนี่ย
เอาอันนี้เนาะ ต้องเลือกไหมคะ โลละ100ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ถ้าจะเอาแบบไม่แช่ก็มีนะจะเป็นแบบเนี้ยจะโลละ150พี่จะเอาแบบไหน
เขาจะเอาแบบไหนอ่ะ
เนี่ย เชียร์อะไรดีปลาหมึกไหม ได้แล้วค่ะพี่
โลได้โลนึงเลยเหรอ
จ้ะ
วิ่งหวาดระแวง
150 ขาด 10 บาท
กิโลกว่านะ
อ๋อ200
เขาจะมีตลาดตรงนี้วันไหนบ้างนะคะ
มีทุกวันค่ะขายทุกวันเลย
ขาย ขายทุกวันแต่ว่าเสาร์อาทิตย์มันก็จะคึกคัก
ค่ะ แต่เสาร์อาทิตย์มันจะคึกคักหน่อยขายอย่างอื่นด้วยแต่อย่างเงี้ยมีทุกวันเลยพี่ไม่หยุด
โลเท่าไหร่พี่หอย
อันนี้ 300อันนี้หอยหวานแท้นะคะไม่ใช่หอยที่เขาขายไม่เหมือนกัน
ตังหนูไปไหนวะ แป๊บนึงนะคะ
มันเป็นอันนั้นหอยมะพร้าว
อันนั้นมันเป็นเขาเรียกหอยหมากใช่ไหมเห็นเขาเรียกกันอะแต่ทีนี้เขาบอกหอยหวานหอยหวานแต่จริงๆแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้
หวานต้องโอนเข้าหวานร้าย
เนี่ย
คืนแบงค์ร้อยมา
เพราะแบบหอยตุ๊กแก
ลองไปถามตลาดดูนะถ้าไม่เชื่อโลเท่าไหร่
เมื่อวานเหลือเท่านี้เองเหรอ
ครึ่งโลใช่ไหม
อันนี้มัน
โลสองโลสองก็ครึ่งโล จะเอาไปลวกให้เขาลวกเลยไหมหรือจะไปทำเอง
150เนาะ
กินเลยก็ให้เขาลวกเลย เนี่ยได้พอดีเลยค่ะ โลลวกกับจะลวก
โอ้ปูสดๆเลย นะคะ ไป เดี๋ยวเราเอานี่ไปเก็บกันก่อนนะคะ
จ้า จ้าไม่มีดูใส่เดียวกันที่ดูได้เลยนะคะ
แม่ค้านะคะบอกว่าที่ตลาดตรงหาดวอนนี่นะคะ ก็จะมีสินค้าประมงนะคะ พวกกุ้งหอยปูปลาเนี่ยมาขายทุกวันเลยนะคะ ตอนเช้านะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ของทะเลสดๆนะคะ ก็ให้มาที่นี่ได้ค่ะ แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะคึกคักนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวเราเอาของไปเก็บกันก่อนค่ะ
ต้องวิ่งกันด้วย ขับร้านไหน
แบบนี้ค่ะ โอ้ ของชุมชน ก็ได้ของมาแล้วนะคะหญิงพิชญ์ก็ต้องมานั่ง ชิมรสชาตินะคะ ก็เลือกนั่งได้ตามอัธยาศัยค่ะ ขอตัว ทานก่อนนะคะ กินก่อนเลย มันต้องมาแต่เช้า สวยของแรกไปเลยแล้วคือ ที่ทำสัญลักษณ์ จำไม่ได้